Thank <laughs> การศึกษาแบบไหนที่จะทำให้เด็กเรารอดไม่ตกเหวมีไหมมีครับการศึกษาที่สอนให้พวกเขาไม่ใช่แค่เรียนแต่ให้รู้ครูสม้มเป็นครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ชุมชนสอนอยู่ที่โรงเรียนรัตนะราชบรรุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ในวันนี้นักเรียนของครูส้มสนใจค้นคว้าเรื่องราวของ Comfort Women นที่กองทัพญี่ปุ่นกว่าต้อนเอาหญิงเกาหลีหรือหญิงชาวเอเชียชาติอื่นๆถูกนําตัวมาที่บ้านโป่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครูสมจึงพานนักเรียนออกมาสํารวจข้อมูลและสัมภาษณ์ผู้สูงอายุที่เคยผ่านเหตุการณ์เมื่อเมื่อเขาเก็บข้อมูลเสร็จแล้วค่ะเขาจะต้องไปไปวิเคราะห์ข้อมูลกัน คืองานของนักเรียนในการออกภาคสนามจะต้องสรุปวันต่อวันนะคะเพราะนั้นการเรียนแบบนี้เด็กเนี่ยจะได้ฝึกเรื่องของการทํางานที่เป็นระบบด้วยคือเขาต้องไปสรุปว่าเขาได้ครบทั้หรืะยังไปที่ชุมชนนี้เ็าได้ครบรือยังแล้วเขาจะต้องไปตรวจสอบความรู้จากแหล่งเรียนรู้ไหนบ้างเพราะนั้นตารางตรงนี้ค่ะที่เด็กจะต้องทําเพราะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเด็กทําอย่างนี้ได้กระบวนการคิดวิเคราะห์ของเขาค่ะก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าการตรวจสอบข้อมูล เป็นเรื่องจำเป็นที่เด็กจะต้องทำย่านนี้เป็นที่อยู่ของผู้หญิงที่สมัยสงครามโลกอ่ะที่เขาเอาผู้หญิงที่แบบต้องมาขายแบบเอามาตรงนี้แหละค่ะซอยนี้กับซอยซอยนี้กับซอยไกรเลิศพวกสาวแี่ไหนเขาเป็นคนไทยเคนข้างอ๋อเอ้นี่ก่อนนั้นไม่ก่อนนั้นไม่รู้นะแต่เราหลังนี่เขาคนไทยเ้าที่เราบังคับมานี่เป็นคนไทยหรือว่าคนไทย สมัยที่สมัยที่ผมรู้นี่มันคนไทยไม่ไม่ไม่ใช่ต้ไม่ใช่คนอื่แล้วมีข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องซอยนี้บ้างนะคะที่หนูได้มาก็เขาบอกว่าตรงท้ายซอยประมาณซอยนี้ข้างในซอยจะมีห้องที่เขาเก็บพวกผู้หญิงที่ขายบริการเพราะถ้าสมมติเราเรียนในอนอกห้องเรียนใช่ไหมคะเราจะได้รู้ถึงข้อมูลที่แบบให้เข้าใจได้ง่ายกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปท่องตำราให้เราเกิดความจำ ต่เราควรเกิดความเข้าใจกับหมันมากกว่าไม่ทําให้เรารู้สึกมีความสุขอีกอย่างหนึ่งไม่ไม่เครียดจนเกินไปอะไรเพราะว่าทุกวันนี้เด็กไทยก็เครียดเยอะเหมือกนกันในความคิดของคนเป็นครูนะคะเด็กที่เรียนสายวิทย์หรือสายศิลป์นนะ่ะก็เรียกว่ามีความเท่าเทียมกันมีศักยภาพที่เท่าเทียมกัน แต่ว่าครูจะต้องช่วยเขาในการค้นหาศัก,กยภาพจะต้องจัดประสบการณ์ที่เหมาะสมให้เขาได้เรียนรู้ว่าสิ่งนี้ใช่ตัวตนของเขาไหมและเมื่อนั้นเนี่ยเราพบว่าเด็กที่อยู่ห้องไท,ท้ายอะค่ะห้องเรียนที่อยู่ไท้ายๆไม่มีใครใส่ใจที่เขาคิดว่าเขาอะเป็นพลเมืองชั้นสองอะกามีศัก,กยภาพที่จะทํางานของเขาได้แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นงานที่ไม่ดีด้วยแต่บางอื่นเป็นงานที่ถูกใจเขา คือในส่วนของอาจารย์แล้วก็น,น,น้องจากโรงเรียนรัตนาราชบำรุงอยากให้ใช้เวลาสช่วงนี้นะฮะรวมทั้งอาจารย์กวนศิดา <ไว S 1> ด้วยนะฮะว่าโดยนเพราะอย่างที่เรื่องราวที่อาจารย์สอนประวัติศาสตร์หรือสังคมกับโรงเรียน,น,น,นรัตนนารัตนราชบำรุงเนี่ยนะฮะในความเป็นวิกฤตบ้านโป่งที่เป็นเชื้ออันหนึ่งของนําไปสู่เรื่องของสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วก็การสร้างสะพานสายโบราะนี้เนี่ยการจะสอนประวัติศาสตร์ในสงครามที่มีความโกรธแค้นชิงชัง การต่อสู้แล้วกันพยายามที่จะเอาความโดแค่นี้ไปพยายามที่จะทำให้เกิดความโดแค่กันต่อในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสอนเด็กอย่างไรแล้วก็ข้อทีจจริงในวิกฤตกา,ารณ์บ้านปกเนี่ยนะจะมีอะไรที่ต้องสอนอย่างอย่างไรที่จะไม่นําไปสู่การเป็นโกรธเกี้ยดหรือว่าเป็นความชิงชัาในส่วนของความเป็นคนไทยกับญี่ปุ่นหรือว่าประเทศอื่นที่มีอยู่ร่วมสขขงครามนี้ันอารยัเจอนีอาจจะใช้เวลา่วมกันในเวลาแค่ห้าหรือประมาณสิบนาที ต้องใช้หนังตรงนี้เลยเออเขาให้เวลาม่ะค่ะคือก็จะพยายามพูดให้เร็วที่สุดนะคะก็จะบอกว่าคือตัวเองเนี่ยเป็นครูที่อยู่ในพื้นที่ของสมรภูมกสงครามโลกนะคะที่นั้นอยากจะบอกว่าคือในทีนี้นะคะก็จะมีคนที่เข้ามาร่วมสัมมนาเนี่ยหลากหลายนะคะก็อยากจะบอกว่า หน้าที่ของตัวเองในฐานะที่เป็นครูต้องสอนประวัติศาสตรน์น,นะคะเราทําอะไรบ้างครูที่สอนประวัติศาสตร์นะคะเราจะใช้กระบวนการทางประวัติศาสตร์เพื่อให้เด็กเนี่ยเขาได้แต่สวนหาความจริงให้เขาได้ลงภาสนามเพื่อที่จะไปเรียนรู้จากประวัติศาสตร์บอกเล่าจากคนที่รู้จริงในชุมชนนะคะแต่เราก็พบว่าถ้าเราจะศึกษาเรื่องาราวของประวัติศาสตร์ในช่วงที่ผ่านมาสักประมาณหนึ่งร้อยปีนะคะโดยเฉพาะเรื่องราวของสงครามโลกนะคะ หลายคนได้จย่าเราไปแล้วเพราะฉะนั้นการเก็บข้อมูลเรื่องของอกิจการบ้านโป่งคนที่ให้สัมภาษณ์ทุกคนนะคะก่อนหน้าที่จะมาสัมมนาครั้งนี้ทุกท่านเสียชีวิตหมดแล้วแต่สิ่งที่ครูนะคะได้กับนักเรียนได้ร่วมกันบันทึกเราบันทึกไว้เป็นแผนภาพยนตร์นะคะเพราะฉะนั้นเราคิดว่านี่คือหน้าที่อย่างหนึ่งของครูที่สอนประวัติศาสตร์ในระดับมัธยมและในท้องถิ่นนะคะ และขณะเดียวกันนะคะถ้าเราจะต้องสอนประวัติศาสตร์ให้หนักเรียนเนี่ยรักมวลมนุษยชาติบางครั้งก็อาจจะเป็นเรื่องยากนะคะเพราะอาจารย์เมื่อกี้ก็ได้นำอาจารย์นัทพลได้นําเสนอว่าถ้าเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นในครอบครัวของใครทุกคนย,อย่อมทําใจยากแต่ในวันนี้นะคะนักเรียนก็จะมีเรื่องมาบอกเล่าว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวิฤตการมั่นโปกมีคนคนหนึ่งเป็นตัวเอกซึ่ง รั้งแรกจากการศึกษาเรื่องนี้นักเรียนก็ศึกษาจากหนังสือเล่มนี้นะคะศึกษาจากหนังสือเล่มนี้แล้วเขาก็เกิดอาการเอ๊ะสงสัยถึงความไม่มีเหตุผลของการกระทําของมนุษย์ด้วยกันในสังคมนี้เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะ <ๆ S 1> ก็เลยเกิดประเด็นปัญหาในการที่ต้องการที่จะศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของคลคนหนึ่งคนคนนั้นก็คือเรื่องของ สามะเนนเพิ่มสิริพิบูลว่าเขาเป็นใครเขาแบบทาให้ความสัมคัญระหว่า,างไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยมันกระทบกระเทือนได้มากมายขนาดนี้ในเวลานี้ก็จะไม่ขอบคุณใครนะคะเพราะว่าทุกท่านก็คงจะทราบว่าเราขอบคุณกับหน่วยงานที่จัดให้มีกิจกรรมในวันนี้ทุกๆฝ่ายนะคะเพราะนั้นก็จะขอ,อ,อส่งไปให้นักเรียนนะคะได้บอกเล่าว่าเขาทําอย่างไรในการศึกษาเรื่องราวของ เพิ่มสิริพิบูลซึ่งเป็นบุคคลสาคัญที่คือดูเหมือนคนธรรมดาแต่เขาสารา้างความคือเกือบทาให้ความสมคัญระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะคะมีปัญหาแล้วก็เป็นความตึงเครียดและกว่าจะแก้ปัญหานี้ได้มันมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้ก็จะเป็นการสงสัยแบบผเด็กที่เราต้องการที่เกิดขึ้นจากการเรียนวิชาประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นในวนทีนี้นะคะขอใช้เวลาแค่นี้แต่ให้นักเรียนอ่ะ ได้บอกเล่าเรื่องราวให้ทุกท่านในรทราบนะคะว่าการทํางานประวัติศาสตร์ของนักเรียนเขาทำอย่างไรเชิญค่ะค่ะคุณค่ะเรื่องที่พวกเราสนใจนะคะคือเรื่องสองครามโลกครั้งที่สองที่ป้านหนองกระดูกนะคะและนระหว่างที่เราศึกษาหาข้อมูลน,นะะั้นเราได้พบเอกาสารเ,เรื่องวิกิจการรักรองะะจากหนังสืเอเล่มนี้ค่ะ ที่กล่าวไว้ว่าทหารญี่ปุ่นได้ตกหน้าสัมเนนที่มีชื่อว่าเพิ่มสิทธิพิบูลซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นที่วัดที่วัดรังตูการศึกษาและวิเคราะห์เอกสารทําให้พบข้อมูลหลายอย่างทซึ่งแสดงให้เห็นความเลวร้ายของสงครามบทบาทของผู้นําประเทศและผู้นาท้องถิ่นซึ่งร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาดแบงชานฉลาดเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนที่ตกเป็นจำเลยในครั้ง และคำตัดสินของศาลไทยที่จำเป็นต้องตัดสินให้เพิ่มสิทธิบูลรับโทษถึงประหารชีวิตและข้อมูลที่พวกเราได้อ่านมานั้นเกิดความขัดแย้งในใจว่าทาไมคนที่ไม่ทําความผิดอะไรถึงต้องได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิตและเกิดคําถามขึ้นอีกมากมายว่าเขาเป็นพระหรือสามเณรกัน,นแน่เพราะอายุเกินที่จะเป็นสาม,มนเณรเขาสติไม่ดีตามที่เจ้าคณะอําเภอกล่าวไว้จริงหรือไม่ หรือเพื่อให้โทษของเขาน้อยลงและเขาได้ถูกอาหารชีวิตจริงหรือไม่หรือรัฐบาลเพียงแจ้งข่าวให้ที่ปุดทราบเพื่อเป็นการเข้าใจอันนีงามและถ้าเขาไม่ถูกอาหารชีวิตเมื่อสัมความโรคจบลงเขาใช้ชีวิตอย่างไรกระบวนการตามหาสมรภูมเพิ่มข,ของกระบวนการอาหาสมเภูเพิ่มข,ของพวกเราจะเริ่มต้นขึ้นโดยการตามหาจากคนที่ใช้น้ำสกุลสิริพิบูล ซึ่งเป็นนักเรยียนของเรยียนของเราเขาจึงได้นําพาเราไปหาพ่อและพ่อเขาจึงพาเราไปหาลุงลุงจึงพาเราไปหาหลานที่ใกล้ชิดและความจริงที่เราสงสัยมานานก็ออกจากปากของในคนในตระก,กูลสิทธิภิบูและที่นี้พวกเราตื่นเต้นมากที่ได้เจอภาพของเพิ่มสิทธิภิมูลซึ่งเป็นภาพที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนรวมทั้งบ้านที่เพิ่มสิทธิภิมูลได้ใช้ชีวิตหลังจากวันเวลวรายที่ผ่านพ้นไป กเรายังตามความจริงไปที่สุสานวัดโพบันลงังซึ่งเป็นที่เก็บอติของเพิ่มสิลพิบูลและการสัมภาษณ์ของลูกหลานท่านอีกหลายคนทําให้พวกเราค้นพบความจริงหลายอย่างที่ไม่ได้บันทึกไว้ได้หลักฐานและการตอบคําถามให้กับสิ่งที่พวกเรากําลังหาหานะั้นการใช้วิธีการทำประวัติศาสตร์จะเป็นวิธีการทาี่ทำให้พวกเราค้นพ,พบความจริงใหม่และได้ความรู้ใหม่ที่น่าตื่นเต้นและช่วยบอกเล่าความจริงใหม่ การเติมเต็มภาพของสขของครามโลกครั้งที่สองให้ชัดเจนขึ้นการสรุปความรู้ที่เกิดขึ้นการสรุปความรู้นั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่รับการตรวจสอบความถูกต้องของหลักฐานที่นั้นคุณครูัวศิดาสอนพวกเราเสมอว่าอย่าเชือ่อเอกสารชิ้นใดหรือคำบ,บอกเล่าของใครถ้าเรายังไม่ได้รับการถ้าเรายังไม่ได้รับการตรวจสอบความถูกต้องเราจึงได้ตรวจสอบเอกสารทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายญี่ปุ่นก่อนที่ก่อนจะนํา ก่อนกนขขอรารสรุปความในครั้งนี้ขอบคุณครับ,บ,รบ,บ,รบต้องต่อกนนะารท่านหนึ่งพืนไทยนะครับเจอกครับน้องหนึ่งพืนไทยเสียงกระชากค,ครับ,บค่ะจากที่พวกเราได้ชมความจริงนะคะพวกเราไปหาบุคคลท่านหนึ่งค่ะท่านคือดรประสารนะคะท่านคือหลานเคยของเพิ่มสิริพิวท่านได้ให้ข้อมูลก,กับพวกเราว่า หลังจากที่สงคารามโลกยุติลงในปีพุทธศักราช2485นะคะเพิ่มสิริพิบูนั้นได้รับการปล่อยตัวออกมาในอาศัยอยู่กับปางวงสารโรดพี่สาวที่บ้านของอันคบุรุษซึ่งความจริงจิงได้กระจ่างว่าเพิ่มสิริพิบูนั้นเป็นพระไม่ใช่สามเณรและเขาเป็นคนปกติธรรมดาไม่ได้มีสติไม่ไดีอย่างที่ทุกคนเข้าใจ และเขาไม่ได้ถูกประหาชีวิตอย่างที่ในประวัติศาสตร์ได้มันถึงเอาไว้และในต่อมาเขาได้เสียชีวิตในปีพุทธศักราช2516เมื่ออายุได้74ปีด้วยโรคเกี่ยวกับปอดซึ่งเป็นผลจากการถูกทหารญี่ปุ่นซ้อมอยางหนักระหว่างการจับกุมทำให้อวัยวะภายในบอดช้ำทำให้ร่างกายเขาไม่แข็งแรง จึงเสียชีวิตลงและถูกเก็บกระดูกไว้ที่วัดโพมันรัจากการตามหาเส้นทางชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อเพิ่มสิริธิบูลด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ได้สะท้อนภาพของความสัมพันธ์ใครญี่ปุ่นสมัยสงครามโรคครั้งที่สองได้อยา่างชัดเจนมากขึ้นและทําให้ได้สรุปว่าสงครามไม่เคยทําให้ผู้ใดมีความสุข และผู้ชนะที่แท้จริงนั้นไม่มีวันมีแต่ความเดือดร้อนย่อมเกิดขึ้นทุกหล่อมยากรวมถึงในชุมชนบ้านโป่ดินแดนที่มีแต่ผู้คนอยู่อย่างสงบสุขในยามนั้นศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของคนในท้องถิ่นถูกริดรอนแลย่ำยีไม่เว้นแม้กระทั่งผาสงและพวกเราจึงได้ถาหมเขา,ขาถึงความรู้สึก ของญาติพี่น้องว่าเขารู้สึกยังไงกับการที่ต้องรับผิดในการรับผิดโทษที่ต้องถึงกับการประหารชีวิตแต่พวกเขากลับให้อภัยทหารญี่ปุ่นและได้กล่าวกับพวกเราว่าสำหรับครอบครัวของเขาที่เป็นชาวพุทธการอโหสิกรรมและการให้อภัยเป็นสิ่งที่ควรทำและเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของเขาได้สั่งสอนไว้ค่ะขอบค ขอบคุณครับเรียกได้ว่าเมกของการพุ่คุยเสวนาในช่วงนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้ง4-5ท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ